ก็เป็นวันอากาศดีวันหนึ่งใน World of Warship นะครับ คุณว่าไหม
ぽい。
อย่า อย่านะ อย่า
ぽい。
ผมก็ไม่ได้เล่นคันไทยมาพักหนึ่งแล้ว แต่ผมจำได้ว่าเรือที่ผมใช้อยู่เนี่ย Shiratsuyu เนี่ยมี catchphrase เป็นคำว่าอิจิบัง ที่แปลว่าอันดับที่1 โอ้ shit โดน spot คุณนี่เองที่ spot ผม เอาไป โอเค โดน ได้เวลาเลี้ยวเพนแล้วครับ โอ้โห มาแล้ว มากันเต็มเลย เลี้ยวเพนเร็ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดพ้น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 แบบนี้พ้น อะ ติดอะไร เฮ้ย ติดอะไร เฮ้ย ขึ้นหน้าเร็ว ขึ้นหน้าดิ มันไม่ติดอะไรไม่ใช่เหรอ เฮ้ย มันมาแล้ว สมกับเป็นเรืออันดับหนึ่งจริงครับ อันดับหนึ่งของคลาสเหรอครับ ไม่ ตายคนแรก Shiratsuyu เป็นเรือพิฆาตของญี่ปุ่นที่มีเกาะนุ่มนวล ไม่ใช่นุ่มนวลแบบนั้น และที่สำคัญคือการซ่อนพรางของ Shiratsuyu นั้นค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งนี่แหละครับ เป็นข้อดีที่สำคัญคือน่ารักด้วยโอเค เกมเริ่มไปลุยกันดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ลึกพอสมควรครับ แต่มีเพื่อนซะไอ้จีช้าก่อน ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาไงไอ้หนุ่มเอานี่ไป ไม่โดน นั่นไงไม่โดน เฮ้ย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 เย็น เย็นเย็นเย็น easy
A few inches later.
โอเค มีเรือประจันบานกำลังมาทางนี้ครับ ดูใน minimap คือมาทางนี้แน่นอน ถ้าจะเลี้ยวต้องไปอีกทางละ โอเค ผมจะจอดรอตอร์ปิโด resupply โอเค ตอร์ปิโดรอเสร็จแล้ว ไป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 ระยะนี้ตอร์ปิโดไม่พลาดแน่นอนครับ มา โอ้โห มันใกล้กว่าที่คิดว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่พลาด ตอร์ปิโดไม่พลาดเป้า เพนเร็ว รับเละไปนะครับลูกพี่ อุ้ยสะใจ ขอผมช่วยยิงหน่อยนะครับ เย่โอเค สวยงาม แล้วไงต่อ เย่ชนะแล้ว damage 31,000ผมว่ายังน้อยไปหน่อย โอเค ตานี้ต้องได้ damage เยอะกว่าตาที่แล้วครับ โอ้ในจุด A มีคนครับ มา โอ้ฝากความสามารถในการเดาว่าข้าศึกอยู่ตรงนี้แม่งสุดยอดมาก โอ้โหเกือบไป โอเค ยึดจุดได้แล้ว โอ้ ตอนนี้ทีมเราได้เปรียบครับศัตรูจมไป4ลำแล้ว โอ้ นั่นเป้าหมายแล้วครับ เอาต่อไปก่อนเลยลูกพี่ โอเค แล้วผมยิงไปแบบนี้ก่อน แล้วถ้าเกิดมันไม่โดนหรืออะไร ผมจะอ้อมเกาะไปยิงไว้ทีหนึ่งอ๋อ อาจจะไม่โดนครับ น่าจะไม่โดน โอ้หนึ่งหนึ่งเฮ้ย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 เรียบร้อย เขาต้องออกมาทางช่องนี้แน่ครับ เขาต้องออกมาทางช่องแคบนี้แน่ๆ โอเคมันเห็นแล้วแล้วก็ยิงเปิดไปก่อนมาตอร์ปิโดเร็วเร็วด่วนด่วน ยิง สู้เขาตอร์ปิโดนายทำได้ สู้มันสู้มัน โอ้ยมีแววจะไม่โดนสูงนะเนี่ยอย่าเพิ่งรีบตายนะเพื่อนขอกินด้วยขอร่วมกินโต๊ะ โหมันยิงใส่เพื่อนเรา โอเคโอเคมีแววจะโดนสูงมีแววโดนสูง เรียบร้อย <laughs> เหลือลูกพี่ลำเดียวแล้วครับ มา วู้ โอ้ จบตา 61,000 damage ครับอันนี้น้อยไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ มาตานี้เล่นแบบจริงจังหน่อยครับ ที่จริงผมก็จริงจังทุกตา โอเค เดี๋ยวเราม้วนตัวออกไป ยิงต่อใส่แล้วหนีเตรียมตัวครับเดี๋ยวพอโผล่ไปเรามีสิทธิ์โดนยิงสูง โอ้ spot แล้วพิฆาต มา รับไปก่อน ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งโอเคเพน โอ้โดน spot อย่าบ้ายเรือพิฆาตแม่ง spot ผม แต่ไม่เป็นไรเราเพ่นบ้างเรากลางควันเหมือนกันคุณคิดว่าคุณกลางควันเป็นอย่างเดียวเหรอครับผมขอยนโฉมเจ้าตอร์ปิโดของผมหน่อยซึ่งนะโอ้โหโดนเต็ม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  ลาก่อนเพื่อนเราจะคิดถึงนาย โอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โห 36,000 37,000 เรือพิฆาตศัตรูต้องอยู่สักจุดในควันนั้นนะครับ ดังนั้นเราจะสาดต่อไล่เขาก่อน โอเค โอ้ผมโดน spot ออกมาแล้วเข้ามาแล้ว ยิงสู้กัน Come out battle we legendary โอเคได้ 1,400ไอ้ต่อไม่โดนมันหลบกันผมเพ่นก่อนเสียเปรียบแล้วศัตรูยิงมา เฮ้ยยิงอะไรยิงไม่โดนหรอก โอ้ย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  อ้ายชิบหายแล้วไถออกไปเพื่อนเร็วเร็วเร็วไถออกไปกะลาสีพวกนายทำได้พวกนายทำได้ไถออกไป yes รอดแล้ว เรามาซัดกันต่อดีกว่าเจ้าเรือพิฆาตเอ๋ย กินน้ำบ่อไหนกินกระสุนผมก่อน ไอ้โอเคได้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  โอเคมันหลบในควันแล้วมันหลบในควันแล้ว รับต่อไปเปรต รับต่อไป ไม่ออกจากควันโดนนะจ๊ะไม่ออกจากควันโดนนะจ๊ะ โอเคหวังว่าจะโดน ขอร้องล่ะขอร้องครับ ขอให้ต่อโดน โดนสิ สวยงามตามท้องเรื่อง ทีนี้เราก็ไล่ขยี้เรือบรรทุกศัตรูครับเวลาจมเรือศัตรูได้นี่มันรู้สึกดีมากเลยนะคุณว่าไหม ทะเลเงียบสงบจัง ยกเว้นตรงนั้นที่ AA กำลังยิงกันอยู่ แต่นั่นแหละก็เป็นทะเลที่สงบดีครับเมื่อไหร่เราจะเจอเรือบรรทุกวะเนี่ย นี่ก็สักพักหนึ่งแล้วนะ วะใจเอ๋มาลูกพี่วิ่งตรงมาเลยครับแล่นตรงมาเลยรับต่อผมหน่อยลูกพี่แล่นตรงมาเลยนั่นแหละสวยงามสวยงาม เอาไปเอาไปโอเคทีนี้เรา ยิงดีกว่าผมว่า ไฟย่า มันสปอตแล้วแต่นายจะทำอะไรเราได้เหรอ อุ้ย Citadel มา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 ขออีกขออีกขออีก อุ้ย Citadel อีก <laughs> มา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 ขออีกหน่อยขออีกหน่อย ขอฟาร์ม Citadel นะครับลูกพี่ อุ้ยอุ้ยเจ็บ เอาไปอีกเอาไปอีก อุ้ยเรียบร้อยจมแต่ไม่ใช่ฝีมือเราโอ้โห ผมว่าเราชนะแล้วครับเหลือเจ้าเรือประจันบานนั่น นายจะเข้ามาหรือว่าจะให้ฉันเข้าไปผมว่าผมต้องเข้าไปแหละ ดูนางวนแบบนี้ ผมดักตอแบบนี้ไม่ได้อ่ะมัน ผมไม่คุ้นชินเท่าไหร่ ต้องรอมันเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงนี้น่าจะต่อไม่ได้ครับ โอ้จบตาก่อนโอเค ถึงแมตช์นี้จะจบลงแต่ถ้าเป็นเธอผมคงรักตลอดไป <coughs> โอเค 69,000 damage ครับก็เยอะที่สุดในที่เล่นวันนี้ จบไปแล้วครับกับคลิปเรือพิฆาต Shiratsuyu เกม World of Warship ครับแน่นอนว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้เทพแต่อย่างใดแต่เล่นเพราะรู้สึกสนุกเท่านั้นหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์กันแบบมีอารยธรรมนะพวกเธอ ไปละบาย